นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีผลสอบสองบิ๊กตำรวจโดยระบุว่าเป็นการแถลงที่มีคำสั่งให้ผบตร กลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรสิ่งที่คณะกรรมการยังไม่แถลงคือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร โดยต้องรอคณะกรรมการแถลงผลอีกครั้งว่าผลในการสอบเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรนายกรัฐมนตรีแค่แถลงว่าให้กลับไปแต่ไม่ทราบผลในการตรวจสอบดังนั้นรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่าที่จำได้นายกรัฐมนตรีบอกว่าในส่วนคดีอาญาให้ไปว่ากันอีกครั้งสิ่งที่ประชาชนรอคอยคือผลที่คณะกรรมการไปทำงานตลอดเวลา สองถึงสาม เดือนนี้ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรประชาชนต้องการทราบเรื่องนี้มากกว่า นายชัยชนะไม่ได้มองว่าผลการตรวจสอบที่ออกมาดูไม่ค่อยมีความชัดเจนนั้นเป็นการเกลี่ยเสียแต่มองว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองและนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยต้องมีการชี้แจงข้อเท็จจริงให้สังคมได้ทราบเชื่อว่าสังคมติดตามเรื่องนี้จะจบอย่างไร นอกจากนี้นายชัยชนะยืนยันว่าคณะกรรมาธิการตำรวจต้องติดตามถึงความชัดเจนกรณีเว็บพนันแต่เมื่อมีคณะกรรมการตรวจสอบก็ต้องรอคณะกรรมการในการพิจารณาสรุปให้แล้วเสร็จก่อนเชื่อว่านายกรัฐมนตรีมีคำตอบอยู่แล้วซึ่งนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่พูดในเรื่องนี้ต้องรอความชัดเจนกับนายกรัฐมนตรีส่วนกระแสข่าวที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะลาออกก็ต้องไปถามเจ้าตัวเอง